สวัสดีค่ะครูสุกรรณ์
สวัสดีค่ะวันนี้มีอะไรมาคุยกันลูก
ค่ะ ค่ะ มีเรื่องของธาตุอาหารที่ข้าวต้องการค่ะครู
อืม
ค่ะ แฟนรายการฝากคำถามมาว่า ต้นข้าวเนี่ยมีทั้งหมดกี่ระยะ แล้วแต่ละระยะนั้นน่ะต้นข้าวต้องการธาตุอาหารตัวไหนเป็นพิเศษคะครู
อ๋อ อ่ะง่ายๆลูกง่ายนะอ่าข้าวเนี่ยระยะแรกก็คือระยะวัยอ่อน
ค่ะ ค่ะ
คือตั้งแต่หว่านไปจนถึงประมาณหนึ่งเดือนลูก นะช่วงนี้ต้องการไนโตรเจนและฟอสฟอรัส
อืม ช่วงระยะแรก
เอ่อระยะแรกต้องการไนโตรเจนในการเจริญเติบโตในด้านการขยายขนาดฟอสฟอรัสในด้านการแตกกอ
ค่ะ
ความแข็งแรงของลำต้นและราก นะเพราะฉะนั้น N N กับ P นะต้องการช่วงช่วงระยะแรกเนี่ยมาก
ค่ะ
นะ พอระยะที่สองคือระยะ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเป็นระยะแตกกอสูงสุดแตกกอและแตกกอสูงสุดก็ยังคงใช้ไนโตรเจนและฟอสฟอรัสอยู่ ในอัตราที่สูงกว่าระยะแรก
สูงขึ้น
เพราะว่าข้าว ต้องการเน้นการแตกกอเป็นอย่างมากและสะสมอาหารด้วยช่วงนี้นะ
ค่ะค่ะ
แต่ในสัดส่วนของ ในช่วงหนึ่งช่วงสองเนี่ยจริงๆแล้วโพแทสเซียมเขาก็ต้องการเลยแต่ยังไม่แสดงผล
อ๋อ
ต้นพืชจะสะสมโพแทสเซียมไว้ในเซลล์ในการสะสมของลำต้นอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะ ทีนี้พอระยะที่สามคือระยะตั้งท้องคือตั้งแต่ประมาณห้าสิบวันขึ้นไปจนถึงเจ็ดสิบห้าวัน
ค่ะ
เป็นระยะตั้งท้องซึ่งระยะตั้งท้องเนี่ยเราจะสังเกตจากการที่เปลี่ยนจากระยะแตกกอสูงสุดหรือระยะเจริญวัยเนี่ยระยะเจริญวัยเนี่ยถ้าเราผ่าดูลำต้นนะลูกประมาณอายุห้าสิบวันถึงหกสิบวันอย่างที่ครูเคยบอกไงว่าเขาจะตั้งท้องเมื่อย้อนกลับจากวันเก็บเกี่ยวมาหกสิบวัน
ค่ะ
เราลองเอามีดโกนผ่าลำต้นดูเนี่ยยอดยอดสุดของการเจริญเติบโตจะเปลี่ยนจากลักษณะใบกลายเป็นลักษณะของ ตุ่มเม็ดตาดอกอ่ะ เขาเรียกระยะเม็ดมะกำ
เม็ดมะก่ำ
จ้าเม็ดมะกำ
อันนี้คืออยู่ในช่วงตั้งท้องถูกไหมคะครู
นะ เอ่อคือระยะถ่ายถ่ายจากระยะเจริญวัยมาจนถึงตั้งท้องเนี่ยลักษณะจากเคยเคยเจริญตายอดเนี่ยนะ
ค่ะ
จากเจริญเป็นใบจะกลายเป็นเป็นปุ้มๆละเป็นเป็นลักษณะตาดอกขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เมื่ออายุประมาณห้าสิบวันในข้าวอายุร้อยสิบวันนะนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นข้าวนาปีเนี่ยเราก็จะต้องมาสังเกตดูการเขาเรียกอะไรล่ะระยะเข้า เข้าตั้งท้องแต่งตัวอะไรเงี้ยนะ อ่าทีนี้พอระยะตั้งท้องแล้วเนี่ยลูกมันก็จะเป็นระยะออกรวงระยะที่สี่
ช่วง ช่วงห้าสิบวันนี้ ค่ะ
นะระยะออกรวงก็จะจะออกรวง จะมีการออกดอกนะลูก
ค่ะ ออกรวง
นะ ออกดอกแล้วก็ทิ้งในช่วงระยะออกดวงรวงไปถึงจนถึงการสุกแก่เนี่ยมันก็จะเรียกว่าระยะออกรวงคือระยะต้นของการออกรวงระยะเข้าน้ำนม
ค่ะ
ระยะโน้มรวง
โน้มรวง
นะระยะพับพลึง
โห มีหลายระยะ
นะแล้วก็ระยะสุกแก่คือพับพลึงจัด
ค่ะ
อ่าอันนี้คือระยะที่อยู่ในช่วงตั้งแต่ออกรวงเป็นต้นมา
ระยะหลังๆที่ครูไล่มานี้เนี่ย ธาตุอาหารตัวไหนบ้างคะที่เขาต้องการเป็นพิเศษ
ระยะหลังๆนี่จะต้องการสะสมคาร์โบไฮเดรตไอสะสมเรื่องคาร์โบไฮเดรตจะใช้โพแทสเซียมเป็นหลักลูก
โพแทสเซียมเป็นหลัก
ตั้งแต่ออกรวงมาใช้โพแทสเซียมเป็นหลัก
ค่ะ
นะก็แสดงว่าตั้งแต่ตั้งแต่หว่านมาจนถึงระยะ เจริญวัยสามสิบวันระยะแตกกอถึงแตกกอสูงสุด สามสิบถึงสี่สิบห้า วันระยะตั้งท้องตั้งแต่ห้าสิบวันไปจนถึงออกรวงคือเจ็ดสิบวันเนี่ยนะจะเป็นช่วงที่ใช้ไนโตรเจนและฟอสฟอรัส สูง
ค่ะ
นะแต่โพแทสเซียมก็ใช้แต่สะสมอยู่แต่ยังไม่ได้แสดงผล
อ๋อ
นะแต่เมื่อออกรวงปั๊บเมื่อมีระยะเข้าน้ำนมระยะสุกแก่เนี่ยจะเริ่มใช้ โพแทสเซียมสูงขึ้นแต่ข้าวเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ แปลกกว่าอย่างอื่นก็คือว่าเมื่อรวงแก่แล้วต้นจะสุกแก่แล้วตาย
อ๋อ แก่แล้วตาย
อ่าเพราะว่าลักษณะของตระกูลหญ้าหรือแกรมินีอีเนี่ยเมื่อสุกแก่เม็ดแก่แล้วต้นจะตาย
ค่ะ
ก็หมายความว่าเขาจะสลายธาตุอาหารที่สะสมไว้ในลำต้นเอามาเลี้ยงเม็ดทั้งหมดลูก
ค่ะ
เขาถึงได้เรียกว่าข้าวเนี่ยสุกบ่มใบ นะบ่มใบคือเป็นสีเหลือง
อืม ค่ะ
ถ้าเขาก็จะเรียกว่าทุ่งรวงทองไง
ทุ่งรวงทอง
เมื่อรวงสีเหลืองต้นก็สีเหลืองหมดทั้งทุ่งก็เรียกว่าทุ่งรวงทองนี่คือลักษณะเฉพาะของต้นข้าว
ค่ะ ครูขาแล้วสรุปแล้วมีกี่ระยะคะทั้งหมดที่ครูไล่มา
มีระยะเจริญวัย
เจริญวัยค่ะ
ค่ะตั้งแต่หว่านไปจนถึงประมาณหนึ่งเดือนนะลูก
ค่ะ ระยะที่สองคือแตกกอ
ระยะแตกกอถึงแตกกอสูงสุด
ค่ะ
ก็คือสามสิบวันถึงสี่สิบห้าวัน
ค่ะ
ระยะที่สามคือระยะตั้งท้อง ก็ตั้งแต่สี่สิบห้าวันไปจนขึ้นไป
ค่ะ
ไปไปจดจนถึงระยะออกรวง ระยะตั้งท้องก็จนถึงออกรวงแล้วก็จากออกรวงถึงสุกแก่ลูก
ค่ะ ครูขา มีอีกหนึ่งคำถามค่ะ มูลคนเนี่ยมีธาตุอะไรบ้างคะครู แล้วมันจะสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยใส่ในนาข้าวได้หรือเปล่าคะครู อันนี้นี่แฟนรายการสงสัย
เฉลี่ยยากลูกธาตุอาหารทั้งหลายนะแต่จริงๆแล้วมูลสัตว์ทุกชนิดนะอินทรีย์สารทั้งหลายใช้เป็นปุ๋ยได้ทั้งหมดลูก
ค่ะ
แต่มันมีปัญหาตรงนี้เนื่องจากว่ามูลคนเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดนะนะ
ค่ะ
ไม่มีมูลอะไรจะมาเทียบเท่ากับมูลคนในเรื่องสัตว์ทั้งหลายเนี่ย
อืม
แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าเราห่วงเรื่องโรคติดต่อเรื่องอีโคไลทั้งหลาย
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเอามาปนเปื้อนอยู่ในสภาพแวดล้อมในแปลงเกษตรมันมีโอกาสที่มีการเจริญเติบโตของเชื้ออีโคไลหรือเชื้อที่เป็นโทษทั้งหลาย
อ๋อ
โรคระบาดทั้งหลายอาจจะต่อไปถึงมนุษย์ได้
ค่ะ
ก็เลยมีการห้ามในการใช้มูลคนมาทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้ในแปลงเกษตรลูก
อ๋อ ก็คือมีข้อห้ามนั่นเอง
มีข้อห้ามลูกแต่ที่เขาใช้กันมันไม่มีใช้เป็นหลักเป็นฐานไงลูก
ค่ะ
แต่เมืองจีนประเทศจีนยังใช้กันอยู่
เมืองจีนเขายังทำแบบนี้อยู่
เขาใช้อยู่เพราะว่าเขาเขามองว่ามันคือปุ๋ยล้ำค่าแต่บ้านเราเราห่วงเรื่องสุขศาสตร์
อืม สุขภาพอนามัย
สุขภาพอนามัยเรื่องสุขศาสตร์
ค่ะ
จะเพราะนั้นบอกธาตุอาหารสูงมาก เพราะว่ามนุษย์กินดีที่สุด
ค่ะ
นะกินดีที่สุดแต่จริงๆแล้ว ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มีกระบวนการจัดการหมักสลายซะก่อนลูก
อ๋อ ต้องไปทำเป็นกระบวนการก่อน
เพราะส่วนมากแล้วมูลคนทั้งหลายจะอยู่ในส้วมซึม นะในในส้วมนะ
ค่ะ
เพราะนั้นให้ใช้น้ำหมัก ชีวภาพของเรานั่นแหละที่เราเคยเรียนรู้กันมาแหละ
ค่ะ
นะใส่ลงไปในคอห่านของรองส้วมเรา สัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละลิตรสัปดาห์ละลิตรสุดท้ายมันจะย่อยสลายแล้วก็บำบัดกลิ่นแก๊สมีเทนในโถส้วม
ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะนำเอา น้ำหรือว่ากากในโถส้วมเนี่ยเอาไปผสมกับน้ำเจือจางเป็นปุ๋ยในการปรับปรุงบำรุงดินได้เน้นในการปรับปรุงบำรุงดินก่อน
ค่ะ
นะก่อนการปลูกพืชไม่แนะนำให้ใช้ในขณะนี้พืชเจริญเติบโตแล้ว อยู่ในช่วงที่จะเก็บมาบริโภคลูก
ค่ะ
นะใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินลูก
ค่ะ วันนี้ได้ความรู้จากครูมากๆเลย ขอบพระคุณครูสุกรรณ์มากนะคะ
ค่ะยินดีลูกมีอะไรก็มาถามกันใหม่นะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ